เยี่ยชิบหาย โอ้นี่ไง อ่ะกู้ครับ เออจ่ายครับ เออ มันต้องอย่างเงี้ย โอ้โห เอาละครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับผมเองเมโลดี้คนเดิมนะครับผมก็วันนี้ก็จะมาทำการรีวิว Miko Series นะครับผมตามสัญญานะครับ ก็ Miko Series ประจำวันนี้ก็จะเป็นน้องโกลเด้นไมอานะครับผมก็แน่นอนว่ามาที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ ที่คลิปเมื่อวานนี้ผมจะขอพูดนะครับผมก็คือเรื่องของดราม่าด้วยแล้วก็จะคุยเรื่องของอ่าโกลเด้นไมอาด้วยเหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะค่อยๆไล่ทีละ step เลยนะครับ ก็ step แรกนะครับผม เรื่องของดราม่าคือดราม่าของวันคือเป็นวันของวันพุธอ่ะอ่ะใครที่จำวันพุธได้ว่าจะเป็นวันที่ถือว่าโศกนาฏกรรมครั้งยิ่งใหญ่ของเซิร์ฟประเทศไทยนะครับผมก็คือการดึงเพชรผู้เล่นกลับคืนหรือและแล้วก็เป็นการตรวจสอบด้วยครับผมคือมันเป็นช่วงที่แบบว่า มันเป็นช่วงที่ถือมันยังไงคือคิดไม่ออกอ่ะ มันแบบนี้ครับผมคือ มีจะมีผู้เล่นแบบว่าไปรับเพชรด้วยไงคือ จี เอ็ม อ่ะ ไปทำบั๊กครับผม จี เอ็ม ไปทำบั๊ก แล้วประเด็นคือเพชรสามารถรับได้เรื่อยๆนะครับผมการ์ดของพัดของยุงลังอ่ะถ้าเกิดคุณสะสมครบห้าใบใช่ปะมันจะแลกได้ห้าร้อยเพชรและมันจะมีศูนย์ขีดหนึ่งอยู่ตรงหัวมุมบนซึ่งปกติอ่ะคือคุณกดรับปุ๊บไอ้เพชรตรงเนี้ยมันจะถือว่าหายไปเลยใช่ปะ แต่ประเด็นคือพอกดเพชรปุ๊บกดออกแล้วคือคุณกลับมาหน้าเดิมอีกมันก็สามารถกดรับเพชรใหม่ได้นะครับผมก็ คือแบบมัน คือมันเป็นการบั๊กอะแล้วมันเป็นบั๊กที่ถือว่าเออถ้าเป็นผมผมก็ทำนะเออถ้าเป็นผมผมก็ทำคือแบบกดรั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 บแต่ว่า มันผมก็รู้สึกแบบว่า มันทำแม่งทำแม่งซึ่งผมก็กดรับไปครั้งหนึ่งแล้วใช่ไหมครับผมแล้วก็อีเวนต์ใหม่มาเพราะว่าช่วงวันอังคารอ่ะผมทำงานอยู่ไงพอผม เอ่อเสร็จงานเสร็จปุ๊บผมก็มานั่งเปิดอ่าแล้วก็ผมก็งงว่าอ้าวทำไมมันรับได้อีกทีหนึ่งอ่ะผมก็กดรับไปหนึ่งที่พอกดรับเสร็จปุ๊บ ในวันที่ คือวันพุธอ่ะนะครับผมตอนเวลา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ อ่ะอ่ะช่วงนั้นนะครับ จี เอ็ม ประกาศนะครับผมว่าใครที่รับเพชรเกิน จี เอ็ม จะสั่งแบน ซึ่งไอ้ตรงนั้นแหละทำให้ทุกคนอ่ะผวากันหมดเลย มันผวาหมดทั้งเซิร์ฟเลยอ่ะนะครับผม รวมทั้งผมด้วยนะ เพราะผมก็ไปรับมาหนึ่งที ก็ ผมก็ไม่ได้โดนตรวจสอบนะครับผม เพราะว่าตอนนั้นเพชรเหลือผมอยู่แค่อ่าเจ็ดร้อยเจ็ด เจ็ดร้อยสามสิบเจ็ดไง อ่าผมเหลือเพชรคือแบบว่าเหลือน้อยมาก ก็เลยไม่ได้โดนตรวจสอบ แต่คนที่เพชรเยอะมากๆก็อ่าหนึ่งหมื่นอ่ะหนึ่งหมื่นเพชรขึ้นไปอ่ะ คือโดนตรวจสอบแบบ โอ้โห คือโดนเละอ่ะ โดนแบบ เละหนักมากเลยนะครับผมก็ผมไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นด้วยไงนะ คือแบบมันโหดร้ายเกินอ่ะ เออ ผมว่ามันโหดร้ายแบบโหดร้ายต่อผู้เล่นมาก คือ จี เอ็ม อ่ะ คุณไม่มาแก้ไข ไม่มาปรับปรุง แล้วก็ไม่มาแบบว่าไม่มาดูอ่ะ คือคุณหวังแต่เงินน่ะ อ่ะ ผมพูดแค่เนี้ย คุณหวังแต่เงิน ก็ผมจะพูดยังไงดีอ่ะ มันหวังแต่เงินเยอะเกินด้วยอ่ะ นะครับผม คือคุณเปิดมาขายการ์ดแพ็คพิเศษอยู่หลังสองเก้าเก้าบาท เย็ดเค อ่ะ คือแบบ มัน มัน มันไม่ได้อ่ะ มันบอกผมพูดว่ามันไม่ได้ คุณหวังแต่เงินมากเกินไปมันก็ไม่ได้นะ ผู้เล่นก็จะไม่สามารถกลับมาเล่นอีกนะครับ แล้วก็ เรื่องของไอ้นี่อีกด้วย เรื่องของไอ้การแก้ไขของยุนลังอ่ะ คือแออ หลุมดำสามารถหยอดตรงบ้านของยุนลังได้ คือถ้าเป็นผมผมจะบอกว่าเหี้ยกูดีใจชิบหาย คือแบบ คือกูดีใจชิบหายนะ ที่แบบว่า เอ้ย กูจะได้วางไอ้หยอดบ้านตรงยุนลังตรงหมอกได้ เอาจริงๆนะ มึงเหี้ยมากนะครับผม คือเป็นอะไรที่ถือว่าเหี้ยพอสมควร คุณปิดการ์ดยุนลังได้ แต่โดนอยู่ แต่โดนแก้โดยการใช้หลุมดำหยอดแม่งเป็นอะไรที่แบบว่า ส้นตีนมากนะครับผมก็เลยผมผมก็เลยแบบคิดในใจว่า เออโอ้โห คือบางทีผมก็รู้สึกแบบว่าสงสารแทนเลยนะ เออ ผมรู้สึกสงสารแทนนะครับ แล้วก็เรื่องของ เอ่อ ยุนลังอ่ะ คือแบบ มันผมอันนี้คือผมพูดถึงถึงเรื่องที่สองนะ เรื่องของยุนลัง เรื่องที่สองคือการแก้ไข skill คือจากที่ อ่า มีหมอกนะ คือมันจะเป็นหมอกอ่ะ อ่า พอวางหมอกปุ๊บ เราตัวเราโดนไปตกหมอกปุ๊บโล่ อ่า อันนี้คือจะเป็นที่แบบว่า มันได้นะครับผม แต่มันจะมีอีกแบบหนึ่งก็คือแบบว่าพอปกติอ่ะ คือพอยุนลังตกพื้นที่ตัวเองปึ้ง ก็ที่จริงอ่ะ โล่ต้องหายสองครั้งนะ โล่ต้องหายสองครั้งนะ ในกรณีที่สามารถอัญเชิญได้ แล้วก็สามารถแบบทำให้เอฟเฟกต์เลือดไหลออกได้นะครับผม คือจะสองครั้ง แต่ จี เอ็ม ปรับเหลือแค่ครั้งเดียว แม่ง เป็นอะไรที่ส้นตีนมากเลย ผมพูดจริงๆ มันเป็นอะไรที่ส้นตีน มากๆเลยนะครับผมก็เดี๋ยว เราจะไปคุยกันต่อนะครับผมเดี๋ยววันนี้ก็ขอจะคุยเรื่องของอ่า Miko Series กันต่อด้วยนะครับผมก็เป็นโกลเด้นไมอานะครับ ก็จีข้างล่างก็จะมีประกอบไปด้วยดังนี้นะครับผมก็เดี๋ยวผมขออ่านเป็นแบบนี้เลยแล้วกันนะครับก็มาดูเอฟเฟกต์ตัวกันนะผมเอฟเฟกต์ตัวก็คือเมื่อก่อสร้างอาคารสามหลังโอกาส แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ย้ายไปอย่างจุดสตาร์ทนะครับผมก็คือมันเป็นแบบว่า อ่ามันคือแบบว่าอย่างนี้ครับผมมันเป็นแบบอ่า raid monster ด้วยแล้วกันนะครับเออก็มีคนชวนมาเดี๋ยวผมค่อยไปอีกทีนึงครับผมก็โอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ย้ายไปยังพื้นที่หัวมุมหรือพื้นที่พิเศษทันทีส่วนอีกอันนึงก็คือเมื่อตกพื้นที่หัวมุมโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สร้างแลนด์มาร์คหรือเคลื่อนย้ายและ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ชาร์จโล่หนึ่งครั้งครับผมจี้เครื่องรางก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตค่อยมา บอกทีหลังแล้วกันนะครับผมว่าใส่จี้อะไรบ้างก็เพื่อนก็รู้สึกมีคนชวนมาแล้วนะครับผมโอเคเกมจะเป็นไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยครับผมโอเคไปกันเลยเอาละครับผมก็ตาแรกเรามาเจอกับโกลเด้นคาเรนกับเนวานาที่ถูกปลุกนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูจี้ของ เอโกลเด้นคาเรนนะครับผมโกลเด้นคาเรนจะประกอบไปด้วยหนึ่งหมวกนักแข่งความเร็วสูงออฟฟรีค่าธรรมเนียมสองมีจักรพรรดิที่ถูกปลุกออฟเงินเดือนสามรองเท้าโล่ออฟคู่ขี้และสี่เครื่องกำเนิดและหลุมดำแม่นยำออฟไอ้นี่ออฟสร้างหลุมดำนะครับผมส่วนอีกส่วนเนวานาที่ถูกปลุกก็จะประกอบไปด้วย หนึ่งลิงก์แกมเนตคริสตัลออฟตันนางฟ้าสองลิงก์มวมชกแม่นยำออฟป้องกันสามลิงก์ผ้าคูณออฟมาเบิลเงินกู้และสี่ปืนฟองสบู่คริสตัลออฟมาเบิลเริ่มเกมโอ้โหที่นี่พี่เกมมันจัดเต็มมากจัดเต็ม สุดๆเลยนะครับผมโอเคโหมึงวางหลุมดำหยอดด้วยเย็ดไข่อ่าโอ้ งานน่าจะหยาบเลยแล้วคือ เล่นอย่างนี้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเล่นให้ดูเล่นแบบเนี้ย วางหลุมดำ คือหยอดรัวๆเลยนะได้ได้ได้เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอหนึ่งเอ่อมีหลุมดำด้วยไงคราวนี้คือผมพกหลุมดำมาด้วย ชึบโอเค เฮ้ยโอ้โห จ่ายครับ เอ่อ เดี๋ยวนะเฮ้ยเดี๋ยวผมจ่ายไปแล้วนะ เออ เฮ้ย โอ้เดี๋ยวผมผมจ่ายไปแล้วนะ โอ้เกมเออ โอ้โหตายตายตายไปไปไปเอาใหม่เอาใหม่ย้ายครับโอเค เอ่อสร้างตรงนี้ชึบไป เออโห กูอย่างชอบกูอย่างชอบโอ้ กูอย่างชอบจริงๆเลยยัดเคเอาล่ะปะต่อครับคือเราก็เรา เราก็สามารถจบได้โอเค ไอ้เหี้ย โอเคย้ายพื้นที่หัวมุม มาตรงนี้ครับสร้าง บอกเลยว่าพี่แกพี่คือแบบผมจัดหนักแน่นอน ไอ้โกลเด้นฮาเลมก็เหี้ยเกิน เอาล่ะตอนนี้ก็ มีการชี้เราซื้อต่อซื้อต่อซื้อต่อ แต่เมื่อกี้คือเหี้ยมากนะ ไม่จ้าคือคือผมจะป้ายสีมันไม่ให้ป้าย เนี่ยคือเกิดอะไรขึ้น โอ้โห คือผมอย่างชอบเลย อืม จะตักเมือง ไป แบบผมจะป้ายสีมันไม่ให้ป้ายคือเป็นอะไรที่ถือว่าคือ เหี้ยอยู่เหมือนกันนะไม่ใช่ไม่เหี้ยโอ้โห เอาล่ะ ทอยแปดอือฮึ เอาละ แต่โกลเด้นคาเลก็ไปแบบระดับสูงๆไม่ได้ด้วยไงถ้าไปก็อาจจะโดนเล่นอยู่ ทอยเอ่อ ทอยอะไรทอยก่อนโอเคได้เก้าอ่าถือว่ายังได้อยู่เอาล่ะรู้สึกผมจะเห็นแล้วว่าจะทำยังไงด้วยไง ชึบโอเค อ่าก่อสร้างเครื่องยาออกครับ หลุมดำตรงนี้ ชึบโดด อ่ามาตรงนี้ ซื้อ ชึบโอเค เอาดิมีวิธีเล่นแบบใหม่อ่ะเย็ดเคมีวิธีเล่นแบบใหม่อ่ะ <laughs> มีวิธีเล่นแบบใหม่อ่ะเอาไงเอาไงเออ โอ้เดี๋ยวหลุมดำ ตรงนี้ครับผม โอเค ตอนนี้คือเหลืออย่างเดียว เราจะ ป้ายสียังไง อันนี้แหละไม่ก็เราฆ่าทิ้งเลย อืมเรียบร้อยดูดโอ้โห ดูดจวบๆเลย ถอยต่ออีก โอ้ยโอ้โหสิบเอ็ด อ่ะดูดิจะทำยังไง ดูดอีก เอส เค อ่ะหอดูด เดี๋ยวผมขอดูเมืองของไอ้นี่ก่อนคือเมืองของไอ้คนเนี้ย มันอยู่ที่ สี่ เอ็ม คือผมไม่รู้ว่ามันจะไหวเปล่านะ เดี๋ยวผมขอไอ้นี่ก่อนแล้วกันคือผมขอทอยเออสิบสองคือถ้าเกิดผมทอยเออสิบสองได้มันจะเป็นอะไรที่ถือว่าดีอยู่เหมือนกันนะ ทอยสิบสองครับ ไป ทอยสิบสองไปเลย ทอยได้สิบเอ็ด เออ ยัง โอเค ยังให้ถือว่าอนุโลมอยู่ เอาล่ะ เราจะดักตรงนี้ เราดักเลย คือเราต้องปิดทางมันไว้ ไม่ให้มัน ไม่ให้มันเดินถึง เอาล่ะ ทอยห้า ทอยห้า เดี๋ยว ไปไหน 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 เก็บผลไม้ โอเค ก็เดี๋ยวน่าจะ เอ่อ ผมน่าจะทอยสอง แล้วก็ทอยสองอีกทีนึงเลย ถ้าทอยได้นะ เออ ถ้าทอยได้นะ โอ้จริงๆ เปลี่ยนหลุมครับ โอ้โห มึงมาดักตรงนี้ อ่า ดักตรงนั้นไม่เป็นไร เดี๋ยวผมเปลี่ยนหลุมก็ได้ ไม่ใช่ว่าไม่เปลี่ยน อย่าเคฟ ผมเปลี่ยนหลุมจ้า <laughs> ผมเปลี่ยนหลุมได้ ทอยสองครับ เก็บผลไม้เอาก็ได้ อู้ ดับเบิลหก เยี่ยชิบหาย อู้ นี่ไง อากู้ครับ เออ จ่ายครับ เออ มันต้องอย่างเงี้ย โอ้โห คือไอ้ตรงต้นปาล์มอ่ะ มันต้องจ่ายสี มันต้องจ่ายทาสีไง โอ้ ให้ตาย เออ เหนื่อยเลย อันนี้คือถือว่าเหนื่อยเลย โอ้โห เอาละผมตาที่สองก็จะกับ อุ้ยน้องบาริ เออ น้องบาริ อืม เจอกับน้องบาริแน่แน่ โอ้ น้อง แต่พี่ต้องขอโทษด้วยนะ อืม น้องน่ารักอะ แต่ว่าน้อง เออ พี่ขอโทษด้วยนะ แต่น้องอยู่ฝ่ายตรงข้ามอะ พี่ต้องจัดการ <laughs> พี่ต้องจัดการน้อง โอเค ไป สั่งครับ ชึบ โอเค ย้ายหัวมุม มาตรงนี้ เดี๋ยวแบบ คือผมว่ามันจะได้เล่นปะเนี่ย คือประเด็นคือมันจะได้เล่นปะนะครับ อ่า ทอยสิบครับ ทอยสิบ ออกสิบ เออ ทอยสิบ ออกสี่ โอเค เออ โอ้ น่าจะมัน เออ บาลีน่าจะได้เล่นละ เออ มาตรง ผมมาตรงนี้ก่อนแล้วกัน วิหารอพอลโล โอเค ชาร์จโลครับ อ่า ดักตรงเมืองตัวเอง โอเค จบเธอ เรามาดูจี้ของน้องบาริมิแกะนะผมจี้ของน้องบาริมิแกะต้องประกอบไปด้วยหนึ่งเรื่องรถเลื่อนหิมะ ออฟป้องกัน สองตำราจอมโจร ออฟหัวมุม สามอุปกรณ์เขียนแบบจรวด ออฟค่าซื้อต่อธรรมเนียม และสี่แบตเตอรี่สยองขวัญ ออฟตักหนังฟ้า ท่าทางคนนี้จะมาแนวแบบ แนวล้มแบบล้มหนักๆเลย อืม ผมจะทอยเออสอง ทอยสองครับ ทอยสองแต่ออกห้าโอเคถือว่ายังได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ มาสร้างครับ ย้าย โอเค ชึบก่อสร้าง ไป หมด เออ มาตรงนี้ โอเค จบแล้ว <laughs> จบแล้ว โอ้โหโคตรไว คือไวมาก เราเจอกับเนวานาที่ถูกปลุกนะครับผม ก็จี้ก็จะเป็นจี้ลิงนะครับ ซึ่งจี้ลิงนี้จะประกอบประกอบไปด้วย หนึ่ง ลิงเกมเมอร์คริสตัลออฟมาเบิร์นกู้ สอง ลิงนมชกแมงยำออก เงินเริ่มเกม เออออฟเงินโบนัสชนะนะครับผม สาม ลิงผ้าคลุมออฟค่าก่อสร้าง และสี่ปื้มฟองสบู่น้ำฟ้าเด็กหมอปลาออฟดูหนังสามช่อง อืม ก็ถือว่าเป็น อะไรที่ถือว่าน่ากลัวอยู่เหมือนกันนะครับผม โอเค เอาละแหมเปิดมาก็เรียกเลยนะ เป็นเป็นเป็นเรียกเลย อ่าไปไหนไปไหน อืมตอนนี้ตำรวจ เย้แค่ สร้าง โหทอยต่ออีก อ่าดูดิทอยต่อโหทอยสอง อ่าดูไปไหนต่อไปไหนต่อจะไปไหนต่อ จะไปไหนต่อโอ้โหไปตรงนี้อย่าบอกว่าสร้างออกอีกถ้าสร้างออกอีกนี่คือกรี๊ดเลยนะเออถ้าสร้างออกอีกคือโอ้โหกรี๊ดเลยนี่คือกรี๊ดหนักเลยโอ้โห อันนี้คือถือว่าหนักอยู่นะ ขวาครับปะ อังกฤษขวาครับ บอลลูนขวาครับ ที่จริงผมน่าจะหยุดจอดตรงหัวมุมด้วยไง เดี๋ยวผมขออนุญาตไปปิดคือต้องปิดก่อนอะถ้าไม่ปิดก็เล่นไม่ได้ ปิดก่อนครับ โอเคเพนบอร์ดทำงาน สวย หลุมดำ สร้างครับโอเคสวย คือต้องปิดก่อนนะถ้าไม่ปิดคือเล่นยากอยู่โอเคสร้างครับชึบ ชึบมา เอ้ยอ้าวโอ้อด combo เลยแต่ขอดักตรงนี้แล้วกันโอเคอด combo เลยเมื่อกี้ combo แม่งน่าจะทำได้อยู่ เอาละ จะไปไหนทอยสิบสองครับ สร้าง ดูดหุยไม่โดนไม่โดนไม่โดน ยังไม่โดน อุ้ยทอยสี่อ้าวตกเรียบร้อย ลิงผ้าคลุมทำงานทอยสิบสองครับ ดูดิมจอกอะไรโอเค double สิบอ่าถือว่ายังได้อยู่ยังถือว่ายังได้อยู่สามสองรอบแล้วครับมา น่าจะสามรอบแล้วมั้งเนี่ย เดี๋ยวผมเล่นแบบอะไรกวนๆหน่อยดีกว่ามาอ่าตรงนี้ ไป วนอีกรอบนึง เราไปวนอีกรอบนึงมาเราถือว่าเรามาวนช้อปปิ้งกันเอ้ยทอยเอ่อ ทอยสิบครับ โอ้ได้เก้าโอเคไม่เป็นไร เนี่ยถือว่าว่ามันกวนตีนนะจริงๆแบบมาวนเล่นมาวนเล่นอ่ะเอาทีหนึ่งอ่ะ ถ้าเป็นแพทก่อนนี่คือแบบ ไม่ได้เลย โอเควนครับ สร้างแลนด์มาร์คแล้วเคลื่อนย้าย <laughs> เนี่ย ผมได้อีกแล้วเนี่ย เชฟ หอเหิน ไอ้เหี้ยพื้นที่สร้างจะไม่มีแล้วเนี่ย ประเด็นมาเรียกครับ เอ่อ เราจะมาตรงนี้ โอเค คือกูไปตรงไหนก็ชนะ ตรงเนี้ย คือแบบดูแต่ละจุดอะ อ่ะเดี๋ยวดู เดี๋ยวผมพาดู คือ เอ่อ กูดูแต่ละจุดอะ มันไม่มีให้อะไรเลยอะ มันไม่มีให้นางแบบไอ้เนอร์วิกได้อะ มีแต่ผมวิกได้รัวๆเลยนะครับผม ก็โอเคนะครับผม เดี๋ยวผมขอทำการ สรุป โกลเด้นไมอา พร้อมกับดราม่าด้วยแล้วครับผมก็เดี๋ยวผมขอสรุป โกลเด้นไมอา นะครับผม ซึ่ง โกลเด้นไมอา ที่ที่ผมใส่นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม คือที่ผมเล่น ผมจะเล่นเน้นเมืองเยอะๆนะครับผม เน้นเมืองทำให้แบบโดนก่อสร้างก๊อปปี้ของฝ่ายตรงข้ามสร้างไม่ทันด้วยแล้วกันนะครับผม คือเน้นสร้างไม่ทัน แล้วก็ แต่ว่าจะแพ้เรื่องของการทำวิกกับการการโดนล้มด้วยกันนะครับผม มีอยู่แค่สองอย่าง ไอ้สามอย่างนะ อย่างสุดท้ายคือไอ้การที่แบบว่าแบ่งบังคับแบบบังคับย้ายไปเกาะร้าง ไอ้นี่คือโคตรเจ็บอ่ะ อันนี้ถือว่า แสบมากเลยนะ การบังคับย้ายไปเกาะร้างนี่คือถือว่าแบบแสบแสบที่สุดที่ผมเคยโดนมาแบบ อื้อหือ โดนบังคับย้ายเกาะร้าง ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับผม โอเค ก็ ส่วนเรื่องดราม่า เดี๋ยวก็คือผมพูดไปตั้งแต่ตอนต้นคลิปนะครับผม มันอย่างนี้จริงๆ ส่วนอีกอย่างหนึ่งก็คือ ก็คือไอ้เรื่องที่แบบว่า ป้ายสีด้วย ไอ้เมื่อกี้แหละ ไอ้รอบแรกอะป้ายสี ป้ายสีมิ ป้ายสีอะออกนะครับผม แต่ว่าบันบังคับไม่ให้ป้ายสี อันนี้ก็กวนตีนเหมือนกันนะ จี เอ็ม พูดได้เลย อันนี้คือก็กวนตีนอยู่เหมือนกัน นะ ก็ อย่าลืมฝากไปปรับปรุงและไปพัฒนาด้วยแล้วกันนะครับผม คือผมไม่ได้โทษตัวเกมนะครับผม อ่าย้ำนะครับผม ผมไม่ได้โทษตัวเกม แต่ผมโทษผู้ทำนะครับผม ผู้ทำผู้พัฒนานะครับ มันคือมันส่งผลน่ะ มันไม่ได้ส่งผลแค่ ผู้เล่นไทย กับผู้เล่นกับ จี เอ็ม ไทย มันส่งผลหลายอย่างนะครับผม ก็ อยากให้ จี เอ็ม ไปเอาไปคิดหน่อยนะครับผมว่าสิ่งที่คุณทำต่อจากเนี่ย คุณกำลังจะทำให้เกมพังย่อยยับหรือไม่ หรือว่าคุณกำลังจะทำให้เกมนี้กลายเป็นเกมคล้ายๆเหมือนเกนชินในรุ่นก่อนนะครับผม อ่าเดี๋ยวผมจะบอกว่าเกนชินก็โดนแบบนี้เหมือนกันนะครับผม โดนเรื่องการบอมดาว ก็ถือว่า คุณอยากจะโดน คือตอนนี้คือคุณโดนบอมเรียบร้อยแล้วนะครับผมเกมนี้ ถ้าเกิดคุณอยากจะโดนบอมหนักกว่าเดิม คุณก็อ่ะตามนั้นเลยนะครับผมผมก็ไม่สนใจนะครับผมผมก็เล่นเกมอื่นก็ได้ ไม่ได้หวังว่าจะเล่นแค่เกมนี้เกมเดียวนะครับผมโอเค ซึ่งคลิปนี้ผมว่าน่าจะพูดพอเพียงเท่านี้แหละนะครับ มันไม่มีอะไรมาก อ่าก็คลิปในวันนี้ผมขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมใครสนใจสามารถฝากกดไลค์ฝากกด sub ไปได้ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับผม ซึ่งคลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย